ทุกคนอยู่ไหน
ท่านไม่มีใครอยู่บ้านหรอกค่ะคุณโรชนีป่วยกระทันหันตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกันหมดเลยล่ะค่ะ
โรงพยาบาลเหรอ
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลอะไร
ฟาสแคร์ค่ะ
ฟาสแคร์ เออดูแลชาด้วยนะเดี๋ยวฉันมา
แต่ว่าพี่โรชนีไม่สบายนี่คะ หนูอยากจะไปโรงพยาบาลด้วย
อย่าดื้อนะไอชาคือว่า
หนูอยากไปด้วยหนูอยากไปด้วยหนูอยากไปด้วย
โอเคเอาของไอชาไปเก็บด้วยนะเดี๋ยวฉันมาไปเถอะ
หมอคะหมอ
หมอคะโรชนีเป็นไงบ้างไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
โรชนีสบายดีค่ะ แต่ ขอโทษทีนะคะคุณดีๆเราช่วยเด็กเอาไว้ไม่ได้ค่ะ ธุรคา ว่าไง
แม่
ว่าไงว่าไง
เธอ
ซิมมี่ ว่ายังไงนะ
ฟังนะคะหมอบอกแล้วว่าอย่าให้โรชนีเครียดนะคะ ฉันบอกมาตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วความเครียดมันทำให้เกิดการแท้งได้นะคะมันก็เลยอันตราย
โอ้พระเจ้า
หมอว่ามันไม่ได้เกิดมาจากการเครียดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะมันอาจจะเกิดมาจาก การเครียดอย่างต่อเนื่อง มันเลยส่งผลกระทบถึงเด็กในท้องนะคะ
อะไรนะ
บอกแล้วไง หนูบอกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ทุกคนต้องอยู่ข้างโรชนีเอาไว้นะคะ โรชนีน่ะยังไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ ฉันขอให้ทุกคนค่อยๆบอกโรชนีนะคะและถ้าสามีของโรชนีอยู่นี่มันคงจะดีมากๆเลยล่ะค่ะและตอนนี้ เขาอยู่ไหมคะ
เขาอยู่ครับแต่ว่าเขาติดธุระเลยยังมาไม่ถึงผมพยายามโทรหาเขาแล้วแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้เลย แล้วเขาก็ยังไม่รู้ด้วย
เขาไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ ตอนที่โรชนีต้องการเขาเขาอยู่หรือเปล่าล่ะ เขาน่ะไม่ได้รักโรชนีเท่ากับที่ปากพูดหรอกนะ
พูดอะไรของเธอน่ะดี
ซิมมี่
ๆราชคะ
ฉันเป็นแม่โรชนี ฉันจะปลอบโรชนีเอง
นี่มาเถอะ
มันเป็นเรื่องของลูกสาวฉันกับครอบครัวฉัน คนอื่นอย่ามายุ่งจะดีกว่า แม่ เคซาโมนา อยู่นี่นะ
โอเค
มาค่ะ
ขอโทษนะซิมรอนขอโทษด้วย
ราชคะ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นกัน เราก็เสียหลานของเราไปเหมือนกันนะ แล้วโรชนีเนี่ย โรชนีก็คือลูกสาวของเรา แล้วทำไมดีๆถึงได้พูดแบบนั้นออกมาได้กันนะ
ซิมราน ดีๆไม่มีทางเข้าใจหรอก ไม่มีทาง
แม่อย่าว่าหนูนะหนูขอโทษจริงๆนะ
ไม่ลูก
หนูขอโทษจริงๆนะแม่หนูรู้ว่าแม่ลำบากใจแต่หนูจะทำยังไงได้ล่ะหนูไม่รู้ว่าสิทธาจะกลับมาช้าหนูน่าจะให้แม่นะกับหนูนะ หนูขอโทษนะหนูไม่มีทางเลือกนะหนูนะปวดท้องมากเลยนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ แต่หมอบอกหนูว่าหนูเป็นปกติแล้วล่ะ
ใช่ปกติดีแล้วปกติ
แล้วร้องไห้ทำไมคะ ทำไมคุณยายร้องไห้ล่ะ ทำไม ทุกคนถึงร้องไห้กันล่ะคะ คุณยายหนูเห็นนะ มีอะไรคะแม่หนูกลัวนะเนี่ย
ลูกจ๊ะ ลูกไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ เขาไปแล้ว
ใครไปเหรอคะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นอะอะไรกันอะ เดี๋ยว แม่คะสิทธัตโอเคนะ
โอเค
แล้วสิทธัตไม่เป็นไรนะคะ แล้วคุณยายคะ
ทุกอย่างโอเคลูกสบายดี แต่ว่าหลานแม่น่ะ คนที่ จะเรียกแม่ว่ายาย จะไม่มาเกิดแล้วนะ
แม่ นี่แม่บ้าไปแล้วเหรอ
ลูกจะไม่เป็นไร
แม่บ้าไปแล้วเหรอคะหมอเพิ่งเข้ามาบอกว่าหนูไม่เป็นไรน่ะแม่เข้าใจผิดแล้วล่ะ
ลูกจะไม่เป็นไรจริงๆ ไม่เลยลูกไม่ผิดหลานแม่จะไม่มาเกิดแล้ว
ทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้คะเรียกหมอมาสิหนูไม่เป็นไรนะ
ไม่ลูก
นี่จับท้องหนูสิหนูรู้สึกได้นะเขายังอยู่ในท้องหนูพูดแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะคะแม่พยาบาลเรียกหมอมาเลยนะฉันไม่ยอมแม่พูดแบบนี้ได้ยังไงกันอะ
ลูกจ๊ะ เดี๋ยว
นี่ เรียกหมอมาเลยนะเร็วเข้าสิลูกหนูไม่เป็นไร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 นะลูกหนูไม่เป็นไรเรียกหมอมาเลยนะเรียกหมอมาเลย
โรชนี โรชนีใจเย็นๆก่อนได้ไหมโรชนีฟังแม่ก่อนโรชนีฟังแม่ โรชนี เดี๋ยว โรชนี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโรชนี
เรียกหมอมาสิลูกหนูไม่เป็นไร
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนโรชนีฟังแม่นะโรชนีหยุดได้แล้ว
ลูกหนูไม่เป็นไรนะ ลูกหนูไม่เป็นไรเขาอยู่ข้างในนี้
ฟังแม่ฟังแม่โรชนีฟังแม่
เขาอยู่ข้างในนี้ แม่หยุดนะ
หยุดได้แล้ว ลูกของลูกตายแล้วลูกของลูกเขาตายแล้วนะลูก
แม่หยุดนะ
เขาตายแล้วได้ยินไหมได้ยินไหมลูก เขาจากไปแล้วเขาตายแล้ว
มีอะไร เกิดอะไรขึ้น
ไม่ ไม่ ไม่
โรชนีเดี๋ยวก่อน
ไม่ ไม่ หนูต้องการลูกหนู ลูกของหนู ลูกหนูอยู่ไหน
โอ้หลานโรชนี
ลูกหนูอยู่ไหน มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะแม่ ลูกหนู หนูต้องการลูกหนู
เขาไม่มาแล้วลูกตั้งสติหน่อยได้ไหมเขาจากไปแล้วโรชนีใจเย็นๆก่อน
แม่ ลูกหนู ไหน
เงียบนะลูกนะ
ไหนลูกหนู
เงียบลูกไม่เป็นไร
แม่ ลูกหนู
ใจเย็นใจเย็นก่อน มันนี่เลย
ปล่อยหนูนะ
มันนี่เลยนางตัวดี
นี่แม่ยาย
ปล่อยหนู
แม่ยาย
ออกไปเลย ทำไมมีอะไร
นี่แม่ยายจะทำอะไรเนี่ยไอชาผิดตรงไหน
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ กล้าดียังไงฉันต้องถามเธอมากกว่า ฉันอยากรู้ว่าเธอพาเด็กขยะนี่เข้ามาในชีวิตทำไม ทำไม โรชนีต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าใครกันล่ะ ลูกสาวฉันกำลังจะขาดใจตายแต่เธอยังพาเด็กนี่เข้ามาอีก ฟังนะสิทธาน ฉันเกลียดมากตอนเธอมองโรชนี โรชนีจะเจอเรื่องร้ายตลอดฉันพูดจริงๆนะพาไอชาออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย เธอทำทุกอย่างพังลงหมดแล้วสิทธา ฉันบอกเธอแล้ว ว่าโรชนีสุขภาพไม่ดี ดูแลโรชนีด้วยหมอเองก็เตือนอยู่หลายครั้งว่าโรชนีต้องพักผ่อนโรชนีเครียดไม่ได้ แล้วทำไมเธอไม่ฟังฉันเลยเธอไม่เคยจริงจังกับอะไรทั้งนั้นมันจบลงแล้ว เธอฆ่าลูกของโรชนี เธอฆ่าลูกของตัวเอง เธอมันฆาตกร
ผมฆ่าเหรอ เด็กคนนั้นเป็นลูกผมนะ
ไม่
ผมฆ่าลูกตัวเองอย่างนั้นเหรอ ผมฆ่าลูกตัวเองเหรอไม่ใช่
ใช่ ใช่สิ
มันไม่จริง
ใช่ฉันบอกว่าใช่
ไม่ ผมไม่ได้ฆ่าลูกผมให้ตายสิ ไม่ ผู้หญิงที่กำลังจะขาดใจตายในห้องนั้นคือเมียผมนะ และเด็กที่ตายในท้องนั่นเธอก็เป็นลูกผมเขาเป็นลูกผม ทุกเวลาผมคิดตลอดเลยว่าถ้าลูกเกิดมาผมจะให้อะไรกับเขาบ้าง ผมจะดูแลเขาเอง ผมจะดูแลเขาก้าวแรกที่เขาเกิดมา ผมจะดูแลเขาอย่างดีและผมคิดมาตลอดว่าผมจะเป็นพ่อที่ดีให้ได้จะให้ลูกได้อยู่อย่างสบายให้สบายไม่แพ้ผมแต่ว่าลูกผมตายแล้วลูกผมตายไปแล้ว ลูกผมตายแล้วแล้วแม่มาหาว่าผมฆ่าลูกอย่างนั้นน่ะเหรอ ผมเป็นพ่อของเด็กนะแม่แม่จำเอาไว้ด้วยผมไม่ได้ฆ่าเขา ผมไม่ได้ฆ่าเขา ลูกผมตายแล้วผมเป็นพ่อของเด็กนะผมจะฆ่าเขาได้ยังไงกันเล่าผมไม่ได้ฆ่าเขา
เด็กคนนั้นตายเพราะว่าเธอไม่คู่ควรจะเป็นพ่อตั้งแต่แรกยังไงล่ะ ทำไม ฉันถามเธอว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เธอรู้ใช่ไหม ว่าโรชนีไม่สบายโรชนีต้องพักผ่อนแต่เธอกลับเที่ยวเตร็ดเตร่ไม่สนใจเมียตัวเองช่วยไอชาสิไม่ต้องสนโรชนีหรอกเธอนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุคนร้ายลักพาตัวโรชนีทำไมน่ะเหรอเพราะว่าเธอน่ะเป็นสามีของโรชนีที่ไม่ดูแลเมียของตัวเองเธอไม่เห็นว่าโรชนีสำคัญแต่ว่าเห็นเด็กบ้านี่สำคัญกว่าอย่างนั้นเหรอ เธอทำทุกอย่างเพื่อเด็กบ้านี่อยากจะเป็นพระเอกใช่ไหมแล้วลูกของฉันล่ะลูกของฉันทำไมต้องทรมานอยู่อย่างนั้น
พอได้แล้วดีๆพาเทลพอได้แล้วคุณพูดไร้สาระมากไปแล้วนะ
สิทธิ์
คุณถามเราบ้างสิว่าเรารู้สึกยังไงที่เห็นโรชนีเป็นแบบนี้
ฉันไม่สนหรอกคุณหุบปากไปเลย ฉันพูดจริงๆนะ หุบปากเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น สิทธา หลายต่อหลายครั้งที่ฉันมองข้ามความผิดของเธอแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีทาง ไม่มีทางเด็ดขาด เธอพรากหลานฉันไป ฉันไม่มีทางให้อภัยเธออย่างแน่นอนจำเอาไว้เลย ฉันไม่มีทางให้อภัยเธอเด็ดขาด
นี่ธุรขาก็เป็นหลานเราเหมือนกันนะ เราเสียหลานเราไปนะ
แม่ลูกผมอะ
อย่าร้องไห้นะคะลุงสิทธิ์ ป้าคนนั้นไม่ได้รักหนูเลย หนูจะทำมิลเชคให้นะคะ ลุงจะได้รู้สึกดี
ไอ้ชา หนู ไอ้ชา
เธอจากไปแล้วสิทธา เจ้าหญิงของเธอจากไปแล้ว เธอรักเจ้าหญิงมากใช่ไหม บอกให้เจ้าหญิงกลับมาสิ บอกเธอสิ ฉันทำใจไม่ได้เลย ทำอะไรหน่อยสิสิทธา
เงียบก่อนนะ เราจะอยู่ข้างกันและกัน
สิทธาอย่าเกลียดฉันเลยนะ
ฉันรักเธอโรชนี ฉันรักเธอมากกว่าอะไรในโลกนี้เลย
บิสกิตหน่อยไหม นะ มันอร่อยนะ กินสิ
หนูหิวน้ำ
น้ำเหรอ เดี๋ยวเอาให้นะ เด็กคนนี้คือฆาตกร เด็กคนนี้จะต้องชดใช้สิ่งที่ทำลงไป กลับบ้าน กลับได้แล้ว
ปล่อยหนูนะ
มานี่ มากับฉันเงียบๆ
ดีๆปล่อยหนูหนูอยากเจอพี่โรชนี
โรชนีไม่สบายก็เพราะว่าเธอนั่นแหละ
ปล่อยหนูนะ
เงียบ ไปจากที่นี่ซะ แล้วอย่ากลับมาหาโรชนีอีกเข้าใจไหมที่โรชนีต้องป่วยก็เพราะว่าเธอนั่นแหละไปซะ